สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยนะครับท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสามใบด้วยกันนะครับ ใบหนึ่งนั้นเลือกสสเขตสสเขตนั้นเนี่ยนะครับท่านจะได้เบอร์ตามที่สสท่านนั้นไปจับได้เบอร์ ใบที่สองเนี่ยนะครับเป็นการเลือกพรรคการเมืองหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ใบนี้จะมีเบอร์เดียวกัน ทั้งประเทศ พรรคประชาไทยเราได้เบอร์สี่สิบเจ็ด ถ้าท่านจะเลือกพรรคประชาไทยก็กาที่เบอร์สี่สิบเจ็ดนะครับอีกใบหนึ่งนั้นเป็นการทำประชามติ นะครับสรุปความว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งถึงสามใบด้วยกัน วันนี้ หลังจากที่พรรคการเมืองได้ยื่นใบสมัครแล้วนี่นะครับทั้งหมดห้าสิบกว่าพรรคด้วยกัน เรื่องสำคัญในเรื่องหนึ่งคือเรื่องของนโยบายนะครับแน่นอนครับกฎหมายเขียนไว้ว่าการกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองนั้นเนี่ยนะครับจะต้องบอกที่มาของงบประมาณต้องบอกวิธีการทำงบประมาณอะไรต่างๆนะครับเพื่อยื่นไปยังกกต.ในนามพรรคประชาไทยครับโดยการนำของท่านดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยเป็นไปตามกฎหมายนะครับวันนี้เราจะมานำเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยสัก สองนโยบาย นะครับนโยบายอันดับที่หนึ่งก็คือนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนผู้สูงวัยเดือนละ สามพัน บาท นโยบายลำดับที่สองนะครับ เพิ่มค่าตอบแทนกับอสมและอสส ไปติดตามรายละเอียดกับท่านดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยครับ
รายได้ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับผู้สูงวัยนะครับเป็น สามพัน บาทต่อเดือนแบ่งจ่ายเป็น สิบ วัน หนึ่งพัน สิบ วัน หนึ่งพัน สิบ วัน หนึ่งพัน เดือนหนึ่ง สามครั้งให้พันบาทครั้งหนึ่ง สิบ วันเราให้พันบาทหนึ่งครั้ง สิบ วันเราให้ หนึ่งพัน บาทหนึ่งครั้งเท่ากับว่าเดือนหนึ่งให้สามครั้ง สามพัน บาทตอบแทนให้กับอสมอสสทั้งประเทศ หนึ่งล้านสี่หมื่นกว่าคนเป็น สามพัน บาทเนื่องจากอสมอสสเหล่านี้นะครับเป็นบุคลากรที่สำคัญในการที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยนะครับผู้สูงวัยต่างๆเราจะดูแลแบบบูรณาการแบบรอบด้านนะครับเพิ่มค่าตอบแทนให้อสมอสสทั้งประเทศในล้านกว่าคนนี้ครับเป็น สามพัน บาทต่อเดือนให้เป็นหมอชาวบ้านให้เป็นหมอที่ใกล้ชิดประชาชนนะครับเราเล็งเห็นถึงความสำคัญและตระหนักถึงบุคคลที่มีจิตอาสาทางในเหล่านี้นะครับ
ครับหลังจากที่ท่านดรบุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทย ได้ออกมาแถลงถึงนโยบาย ดังที่กล่าวเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีหัวหน้าพรรคการเมืองท่านหนึ่งนะครับ ท่านออกมาบอกว่าในเรื่องการที่จะเพิ่มสวัสดิการให้กับประชาชนนั้นไม่เห็นด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเสียงนี้เป็นเสียงท่านจริงๆหรือว่าเป็น เอ ไอ เราลองไปฟังดูครับ
ไอ้นโยบายอยากแจกเงินเนี่ยถ้วยกอ
อืมอืม
มันเทียบกันไม่ได้ผมจะไม่ทำเล็กๆไอ้แบบว่าแจกเงิน สามพัน สองพัน มันไม่ประโยชน์
คนละครึ่งอะไรอย่างงี้ไม่เอาเลย
ไม่เอาเพราะว่านี้มันเป็นการให้ยาพิษคุณรู้ว่าที่เขาแจกเงินเขาเอาเงินกู้ทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
เราทำงบขาดดุลมาสิบสามปีแล้วแล้วเราแจกคุณว่าใช้ได้กี่วันแต่ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยถ้าหนึ่งเดือนเซ็น เอ็ม โอ ยู ได้นะทุกอย่างกลับมาหมดเลยท่องเที่ยวกลับมา
ครับแน่นอนนะครับในทางการเมืองการกำหนดนโยบาย การนำเสนอนโยบายแนวทางแต่ละพรรคการเมืองย่อมแตกต่างกันไป ในนามพรรคประชาไทยครับเราขอยืนยันว่าในสิ่งที่เรานำเสนอนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนอสมอสส เดือนละ สามพัน บาทและในการเพิ่ม สวัสดิการให้แก่ผู้สูงวัยนั้นเดือนละ สามพัน บาทแบ่งจ่ายสิบวัน หนึ่งพัน บาทสิบวัน หนึ่งพัน บาทสิบวัน หนึ่งพัน บาทนั้นเราถือว่าชอบด้วยกฎหมายเพราะมีการตั้งงบประมาณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนคนไทย หากท่านชอบนโยบายของพรรคประชาไทย กาเบอร์สี่สิบเจ็ดเบอร์สี่สิบเจ็ดครับบัญชี รายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาไทยทั่วประเทศเราต้องการคะแนนจากพี่น้องประชาชนเพียงนิดเดียวครับสี่ล้านเสียงเท่านั้นเองครับให้เรามีจำนวนสสเพียงพอที่จะดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยขอบคุณครับ